คุณไม่พอใจใครอะ อาทิตย์เหรอ
ก็ใช่นะสิคะ ดูสิจีบเมย์แท้ๆนะเมย์จะแต่งงานกับคนอื่นไม่มีสลดอะไรเลย
ตอนอยู่กับแม่ สองไม่เคยได้ออกไปไหนเลย เลิกเรียนก็ต้องกลับบ้าน จะทำอะไรก็ต้องขอ
ก็เลยอยากมีอิสระ ในเมื่อมันเป็นหน้าที่ต่อให้งานยากแค่ไหนดิฉันก็ต้องทำให้ได้ค่ะ น้องวี่คะนั่นรถคุณพ่อใช่ไหมคะ
คงไม่ใช่มั้ง น้องเมย์คงจำผิดแล้วล่ะค่ะ คงไม่ใช่หรอก
ทุกครั้งที่เราได้ชิดใกล้
ร้านเสื้ออิงออนส่งเข้าประกวด
แต่ท่านเจ้าคุณกับคุณนาย
ฉันรู้จ้ะว่าไม่ถูกกัน แต่แก้วก็ไม่ต้องบอกสิจ้าว่าฉันเป็นใคร ฉันก็แกล้งทำทีไปซื้อธูปเหมือนลูกค้าคนหนึ่งก็เท่านั้น
คุณก็เห็นนี่ว่าผมไม่ได้หยุดเลย
เฮ้ยนั่นแหละยังไงวันนี้คุณก็ต้องสืบประวัติของฉันให้ได้ ฉันอยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร มีความเกี่ยวข้องยังไงกับทางยอดฉัตรนกยูง
ถ้าคุณจะถามฉัน คุณต้องมองหน้าฉัน อย่าทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน เพราะฉันก็เป็นคน มีศักดิ์ศรีเหมือนกับคุณ
สวัสดีจ้าเด็กๆ ครู ชื่อปริม ชื่ออะไรกันบ้างเหรอ
พี่ก่อน ฟังก่อนพี่ก่อนพี่ใจเย็นฟังพี่ก่อน
ว่าจะต้อง ร้ายเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าว พี่กิ๊กสุวัจนีก็แล้วกัน บอกให้เงยหน้าขึ้นมาไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะตบ
พี่กุลมันโง่เอง ที่คิดว่าความรักภักดีของพี่กุล จะมีค่าในสายตาของคุณหลวง
ใครอะ หรือพาใครมาด้วย
เรนูอะม้า เรนู สวัสดีม้าสิ
สวัสดีค่ะม้า
นี่ไม่ต้องมานับญาติกับฉันเลยนะยะ
สามีฉัน นอนกับคนที่ทรยศฉัน ฉันเกลียดมันฉันเกลียดมัน
น้ารู้นะว่ามินห่วงเอมแต่นั่นมันชีวิตของเขา เขาจะต้องเรียนรู้แล้วก็ผ่านมันไปได้ด้วยตัวของเขาเอง
กราบสวัสดีท่านเขียดผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
ขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังการละเล่นดนตรีไทยสมัยใหม่ ที่ท่านจะไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน วงอื่นๆอาจจะมีแค่ความ
เอาอเมริกาโน่ร้อนใส่วานิลาไซรัปปั๊มเดียว และเพิ่มวิปครีมครึ่งหนึ่งของที่ใส่ในมอคค่า ชื่อทิชา ไม่ใช่ทิพา ไม่ใช่นิชา ไม่ใช่น้ำชา ทิชา